มีปืนฉีดน้ำด้วยสงกรานต์หรือยังครับแนะนำอันนี้เลยนะครับเป็นปืนฉีดน้ำอัตโนมัตินะครับฉีดได้ไกล 8-10 เมตรเลยนะครับสามารถเติมน้ำได้อัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าเล่นน่าใช้ขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับ unbox เลยนะครับ ฉีดน้ำได้ไกล 8-10 เมตรเลยนะครับ ของนี้1กล่องนะครับก็จะมีปืนฉีดน้ำนะครับแบตเตอรี่สายชาร์จแบตเตอรี่ไขควงแล้วก็คู่มือนะครับมาดูรอบๆตัวปืนกันนะครับอันนี้ก็เป็นปืนฉีดน้ำนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นทางด้านซ้ายนะครับอันนี้เป็นทางด้านขวานะครับตัวนี้จะเป็นไกนะครับรุ่นที่ผมสั่งมาเป็นแบบเติมน้ำอัตโนมัตินะครับเวลาจับก็จะพอดีมือแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันเลยนะครับสำหรับจุดใส่แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับให้คลายสกรูออกนะครับแล้วก็สไลด์ลงมานะครับ แล้วก็นำสายไฟออกมานะครับแล้วก็เสียบต่อกันให้เรียบร้อยนะครับลองกดดูนะครับ นี่ดังแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ตอนที่เราได้ไปใหม่ๆนะครับก็แนะนำว่าให้ทำการใช้แบตเตอรี่ให้เต็มก่อนนะครับสำหรับเวลาการใช้แบตเตอรี่นะครับอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ก็จะเต็มนะครับอ่ะแล้วก็ปิดฝานะครับ ขันสกรูล็อกไว้นะครับเดี๋ยวลองไปฉีดน้ำดูกันนะครับสำหรับวิธีการดูดน้ำนะครับผมให้เราเลื่อนไกไปทางข้างหน้านะครับดันไปเลยนะครับ แล้วก็จุ่มหัวลงไปนะครับตัวเครื่องจะดูดน้ำเข้ามานะครับสำหรับขนาดความจุน้ำนะครับอยู่ที่280มิลลิลิตรนะครับถ้าน้ำพุ่งออกด้านบนแบบนี้นะครับหมายความว่าน้ำเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองยิงลงน้ำดูก่อนเลยนะครับ โอ้โหน้ำแรงเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ดูนะครับ นี่ได้ไกล 8-10 เมตรเลยนะครับ ฉีดได้ไกลมากนะครับ ฉีดได้เรื่อยๆเลยนะครับ สามารถเล่นได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 25 นาทีนะครับต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้นะครับว่าน้ำเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับด้านบนตรงนี้เราก็ดูได้นะครับผมช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผมก็อย่าลืมมองหาปืนแบบนี้เอาไว้นะครับเป็นปืนแบบออโต้นะครับสามารถเติมน้ำได้อัตโนมัตินะครับเล่นได้สนุกด้วยนะครับผมกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยกันไปได้ในคอมเมนต์เลยนะครับสงกรานต์ปีนี้ต้องสนุกแน่นอนเลยนะครับ